ที่ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของความเหนียวแน่นกับทีมญี่ปุ่นนะครับ เรื่องของการที่เขาแก้เกมเรามาได้ดีมากในเรื่องของ ทั้งกระบวนการป้องกันนะครับ และกระบวนการรุกเราต้องยอมรับในวันนี้นะครับ เราก็มีโอกาสในเซตแรกในเรื่องของการทำนะครับ แต่ด้วยความที่ความแกว่งของเราในช่วงปลายนะครับ ก็เลยเสียไปพอเซตที่สองมาเนี่ยก็เริ่มเสียกำลังใจในเรื่องของการเล่นนะครับทำให้เกมค่อนข้างขาดไปนิดนึงแต่เซตที่สามก็พยายามกลับมานะครับ แต่ก็สู้ยังสู้ความเหนียวแน่นไม่ไหวนะครับ รวมถึงประสิทธิภาพในการรุกวันนี้ค่อนข้างต่ำต่ำกว่ากว่าที่เคยเล่นมานะครับทำให้ผิดพลาดไปในวันนี้ครับ ก็ต้องชมเชยเด็กนะครับว่าเขาก็พยายามสู้เต็มที่ในบางลูกที่ยากๆเนี่ยเราก็สามารถกลับมาได้เหมือนกัน แต่มันเป็นจังหวะ timing ที่เขาเรียกว่า โมเมนตัมมันไปอยู่ฝั่งเขามากกว่านะครับ เราก็เลยทำเกมวันนี้ได้ยากขึ้นครับ ก็เป็นเกมที่ผมว่าเป็นเกมที่หนักนะครับ เล่นกับเจ้าภาพเองนะครับ เป็นเกมที่หนักอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นชุดที่ เตรียมมาเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้เต็มที่นะครับ กระบวนการการเล่นของเราเราก็ต้องคงมีเท่าไหร่เราก็ต้องเอาออกมาให้หมดเหมือนกันในการเล่นกับจีนนะครับ เพราะว่าเราก็ อยากจะสู้เขาให้เต็มกำลังของเรานะครับผมในเรื่องของการที่จะต้องผ่านเขาให้ได้เพื่อจะผ่านไปในรอบต่อไปครับผม
ยังห่วงไหมคะอย่างเรื่องสภาพร่างกายที่เรา
มันคงไม่ได้แล้วครับ มันเหลืออยู่เหลือเหลืออยู่สองวันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเรามีเท่าไหร่เราก็ต้องใส่ให้หมดแล้วครับผม